สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ DIY สไตล์ช่างโจนะจะพาเพื่อนๆมา ติดตามนะเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคลิปที่ผ่านมาเราได้มีการ modify แท่นตัวนี้นะครับ ปกติตัวนี้มันจะมีแค่แผ่นเหล็กรองแบบนี้นะครับแผ่นเหล็กรองแบบนี้ แต่ว่าตอนที่เราตัดนะมันจะมีเสียงดังมากเนื่องจาก แผ่นไม้นะครับมันจะไปกระแทกกับ แผ่นเหล็กข้างล่างนะฮะ มันจะมีเสียงดังนะดังมากๆนะครับผมเพราะว่าจานข้างล่างก็จะเป็นจานเหล็กแล้วก็บางๆหน่อยนะมันจะมีเสียงค่อนข้างดังเหมือนเราไปเคาะจอบมันก็จะดังกังวานมากเลยดังสนั่นเลยนะเพื่อนๆเราก็เลย modify มาใส่เป็น เอาแผ่นโฟมมาใส่แผ่นโฟมบางๆมาใส่โฟมนิ่มๆนะครับ มันก็มีเสียงเบาขึ้นมาเยอะเลยนะเบามากๆเลยนะจากเดิมนะ จาก 100% ก็จะเหลืออยู่สักประมาณ เสียงดังอยู่แค่ประมาณ 30% นะเพื่อนๆแล้วก็ คลิปที่ผ่านมาก็จะมีการ modify ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือว่า ตัว ใบเลื่อยตัวนี้นะฮะเมื่อเป็นการใช้งานสักพักแล้วมันจะสึกหรอนะมันจะสึกหรอลงไป อย่างนี้นะครับ จากการใช้งานไปแล้วนะ ช่วงนี้นะมันจะสึกหรอลงไปนะ แต่ว่าช่วงนี้ยังเหลืออยู่นะเราก็เลยมา modify ให้ใช้ช่วงบนตรงนี้นะใช้ช่วงบนตรงนี้ โดยการเอาไม้นะมาตัดใส่ รองแบบนี้นะครับและเราก็เอาชิ้นงานมาวางไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นการยกพื้นขึ้นมานะยกพื้นขึ้นมา มันก็จะได้ใช้ในส่วนที่เหลือของใบเลื่อยข้างบนนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาดูว่า เมื่อเรา ยกขึ้นมาแล้วจะมาตัดตัวชิ้นงานจริงนะมันจะเป็นยังไงนะเราก็มาวางบนโฟมเหมือนเดิมนะเสียงก็เบาเบามากๆเลยนะ เบามากเลยแต่เพื่อนๆลองมาดูนะครับว่าการใช้งานจริงนะจะได้ไหมนะในส่วนของใบเลื่อยที่ถูกใช้งานมาจนข้างล่างไม่เข้าแล้วนะข้างล่างไม่เข้าแล้ว ตอนนี้เรามาดูว่าข้างบนมันจะใช้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะตัดตัวงานจริงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่เป็นการตัดมาแล้วไม้หนาอยู่ที่16 มิลนะ16 มิล ครับเพื่อนๆลองมาดูนะครับ ไม้นะบอกก่อนนะตัวไม้นี้จะเป็นไม้เนื้อไม่แข็งมากนะครับจะเป็น ไม้ยางพาราอัดประสานนะครับ ก็จะ แข็งในระดับหนึ่งนะไม่ถึงกับแข็งมากนะครับ ตัวไม้ถือว่าค่อนข้างหนานะ 16 มิลการเดิน ตอนตัดนะฮะก็จะเดินไม่ต้องเดินเร็วมากนะเดินช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเดินเร็วมากเดี๋ยว ใบเลื่อยมันจะขาดนะเพื่อนๆค่อยๆเดิน ครับ ลองดูนะครับ ก่อนตัดก็เอานี้ลงมาก่อนนะครับผมมันก็จะทำให้ลดเสียงดังลงมาได้นะครับมันจะกดไม้เอาไว้นะประมาณนี้ มันจะไม่กระโดด แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ความรู้สึก การเอาใบเก่าตัวนี้มาตัดนี้เหมือนกับการใช้ใบใหม่ตัดเลยนะครับผมนี่ ไม่แตกต่างกันเลยเราความรู้สึกไม่แตกต่างเลยนะครับผม ตัดดีเหมือนเดิมนะตัดดีนะสวยคมกริบนะเหมือนกับเราเปลี่ยนใบใหม่เลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะช่างโจใช้ใบจะเป็นใบแบบเกลียวนะครับเป็นใบแบบเกลียว เป็น ตัวนี้นะเพื่อน ใบจะเล็กๆนะครับใบจะเล็กๆประมาณนี้นะครับ ข้อดีคือฟันมันเล็กนะครับผมทำให้การตัด มีเสียงเบานะเมื่อฟันมันเล็ก ฟันมันกัดลงที่ไม้นะกัดลงที่ไม้ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียง มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้วก็ การเข้าซอกซอยมันจะดีมากเลยนะเพื่อนๆดีมากเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินนะ ต้องฝึกฝนสักนิดนึงนะฮะมันจะไหลๆนิดนึงนะฮะมันจะ ไหลๆลื่นๆนิดนึงนะ เพราะว่าใบมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วมันเป็นใบกลมนะ การกินเป็นลักษณะกลมนะมันจะไม่ใช่เป็นเหลี่ยมนะ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมเหมือนพวกนี้นะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ เป็นแบนๆแบบนี้นะ เป็นกลม อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคล่องแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะ รับรองว่าตัดแล้วต้องชอบนะแล้วก็เสียงเบานะ แล้วก็เราเอาแผ่น โฟมมาลองแบบนี้ก็ยิ่ง เสียงเบามากขึ้นนะเพื่อนๆเสียงเบามากขึ้น ก็สรุปแล้วนะครับ การเอาไม้มารองนะเพื่อที่จะตัด ไปเลื่อย ที่ส่วนบนที่เราไม่ได้ใช้ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะ การใช้งานถือว่ากลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะถือว่าเยี่ยมมากเลยนะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะ เอาไปลองทำใช้กันดูนะเพื่อนๆจะประหยัดไปเลื่อยไปอีกเยอะเลยนะ เราจะตัดชิ้นงานไปได้อีกหลายตัวนะผมได้หลายตัวนะ ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามชมนะถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์นะ ถ้าอยากจะให้กำลังใจช่างโจก็ กดติดตามให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ